สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับรายการโดยความร่วมมือของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เองเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของการที่จะทำอย่างไรครับให้สังคมนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเพราะอะไรครับเพราะว่าด้วยวิถีชีวิตต่างๆที่แปรเปลี่ยนไปนะครับในการใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบหรือว่าในการใช้ชีวิตเขาเรียกว่าแบบว่าต้องมีการแข่งขันต่อเวลามีการแข่งขันซึ่งกันและกันครับซึ่งบางทีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลเนี่ยอาจจะมีข้อที่มาทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าเรามองไปถึงเรื่องของสังคมกลุ่มใหญ่ๆที่ต้องมีคนอยู่ร่วมกันอย่างมากมายเนี่ยแหละครับจะทำอย่างไรนะครับให้ทุกคนนั้นอยู่ร่วมกันได้แม้ว่าต่างความคิดต่างความรู้สึกหรือว่าต่างอุดมการณ์ต่างๆกันเนี่ยแต่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นก็คือการขับเคลื่อนด้วยคุณธรรมเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมและคุณธรรมข้อหนึ่งเลยครับที่ตอนนี้เราต้องการอย่างมากในสังคมนั่นก็คือเรื่องของความเป็นจิตอาสาหลายคนบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้แต่อีกหลายคนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าถ้าฉันไม่มีฉันให้ไปแล้วฉันจะได้อะไรหรือว่าถ้าฉันไม่มีอยู่แล้วฉันจะให้อะไรได้บ้างวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของจิตอาสาเราจะมีคำตอบครับว่าเราสามารถเป็นจิตอาสาและเราสามารถให้อะไรต่อสังคมได้บ้างนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยครับกับทางด้านของอาจารย์ซามูเอลนุ่นทองนะครับท่านเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสตรีพังงาจังหวัดพังงาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่บอกอยากให้อาจารย์นิยามนิดนึงฮะว่าความจริงเนี่ยมีคำพูดนะบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยจะมองว่าฉันไม่มีอะไรจะให้เลยแล้วฉันจะทำยังไงฉันจะให้ได้ยังไงตรงนี้อยากให้อาจารย์นิยามสักนิดนึงครับในฐานะที่เป็นนักจิตอาสาเนี่ยครับว่าจะต้องทำยังไงฮะ
เอ่อ ผมก็คิดว่าคำของพิธีกรเนี่ยดีอยู่แล้วครับยิ่งให้ยิ่งได้ได้จริงๆครับ
ครับ อืม
ผมก็ร่วมงานกับเด็กๆเนี่ยคือโอกาสเนี่ยจะมาจากผู้ใหญ่
ครับ
นะครับที่เห็นเราเราทำจิตอาสาไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่เราก็ไม่เลือก
อืม
นะครับไปตรงไหนก็ก็ได้นะครับพยายามช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดนะครับผมมีกำลังหนุนของผมก็คือนักเรียนเด็กๆนะครับที่ที่ช่วยกันทำวงนะครับก็คืองานของผมงานหลักก็คือดนตรีถูกไหมฮะก็คือความสุขของของเด็กๆก็คือได้เล่นดนตรี
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วเมื่อเราออกไปข้างนอกเนี่ยครับมี มีงานเข้ามาเนี่ยเราเห็นคนดูเราแล้วมีรอยยิ้มแค่นี้พวกเรามีความสุขแล้วครับ
อืมมีความสุขแล้ว
ใช่ครับ คนให้ก็มีความสุข คนดูก็มีความสุข ผมก็ happy แล้วครับ
คือเอาง่าย ๆ แหละ สิ่งที่เราอยากได้คือโอกาส
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้กับเรา
ใช่ครับ
เราก็จะให้อะไรกับสังคมได้ คือให้ด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือความสุข
ใช่ครับ
จากสิ่งที่เราได้เห็นว่าประชาชนมีความสุข
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือยิ่งให้ยิ่งได้จริงๆนะครับ
ครับ จริง ๆ ครับผมผมชอบคำนี้มากเลยโอเคครับ
ครับแล้ว แล้ว แล้วกับ กับ เอ่อ กิจกรรมหรือว่ากับภารกิจเนี่ยของคุณครูนะครับที่ทำในโรงเรียนนะครับมีอะไรบ้างครับ?
ครับ ของผมก็จะได้รับ อ่า โอกาสจากฝ่ายบริหารนะครับที่ได้มีโครงการฝึกซ้อมดนตรีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับโอกาสจากหน่วยงาน ก็คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาครับที่ให้โอกาส
ครับ อืม
ซึ่งมีอยู่งานหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นที่สุดของชีวิตอะนะครับ ก็คืองานถวายพระเพลิงพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับอันนี้ก็คือตอนนั้นคือผมกับเด็กๆเล่นเสร็จ
ครับ
พอเล่นเสร็จจบปุ๊บ ผมนี่น้ำตาไหลเลย <chuckles> ผมคือยังคงคิดถึงพระองค์ท่านนะฮะ
เป็นความซาบซึ้ง ครับ
แล้วก็มีมีบทเพลงหนึ่งที่ทางวงจะต้องเล่นอยู่ตลอดก็คือ Still on My Mind นะครับ หรือที่มีชื่อภาษาไทยว่า อ่า ในดวงใจนิรันดร์
ครับ
ครับ คือผมคิดว่า เอ่อ พสกนิกรหรือว่าพวกเราชาวไทยนะครับ ก็ยังคงมีพระองค์อยู่ในจิตใจตลอดนะครับ
ครับสถิตอยู่ในอยู่ในดวงใจของพวกเราทุกคน
ด้วยความรักและความศรัทธา ใช่ ครับใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น เป็นความสุขสูงสุดแล้ว
ใช่ครับ <chuckles>
ที่เราได้รับเกียรตินั้น
ครับผม
นะครับ คราวนี้เนี่ยพอมามองกับว่า
ครับ
เอ่อ เราเองก็ต้องปลูกฝังกับลูกศิษย์ด้วย
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการสอนหนังสือโดยปกติแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องมีกิจกรรมต่าง ๆ เนี่ยเข้ามาให้กับเด็ก ๆ ด้วยอยาก
ครับ
อยากมองถึงจุดเริ่มต้นเลยนะครับว่าแบ่งเวลายังไงครับอาจารย์?
อ่า ของผมจะมีเวลาที่ค่อนข้าง ค่อนข้างจะชัด ชัดเจนนะก็คือ
ครับ
อ่ะ เช้า บ่าย
อืม
แล้วก็ค่ำ
ครับ
ก็ค่ำหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรามีงานนี้เราก็ต้องเข้า เข้าค่ายนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวในการที่จะ
อืม ครับ
ไปร่วมงานต่างๆ เพื่อที่จะให้เด็ก แต่เด็กผมเนี่ยเขาจะมีวินัยอยู่อย่างก็คือเขาจะรับผิดชอบต่อหน้าที่ แล้วก็ผู้ปกครองก็จะเสียสละ
ครับ
อันนี้ อันนี้คือผมชื่นชมมากครับผู้ปกครองนะครับที่
อืม
เอ่อ สละให้ลูกหลานได้มาร่วมงานกิจกรรมของจังหวัด หรือว่างานหน่วยงานต่างๆที่ขอความช่วยเหลือมานะครับเราก็ให้ด้วยความเต็มใจ
ครับ แสดงว่าเป็นพื้นฐานจริง
นะครับ
ๆ ใช่ไหมครับอาจารย์ครับว่าในในการที่จะทำให้สังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขผมขอใช้คำเชื่อมแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาบันการศึกษา
ครับ ครับ ครับครับผม
แต่ว่าก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากทางสถาบันครอบครัวด้วย
ถูกต้องครับอันนี้แน่นอนเลยครับ
อืม
ชัดเจนที่สุดครับ
ครับ แล้วก็ทำให้ ทำให้เด็ก ๆ นั้นเขาสามารถที่จะมีโอกาสเข้ามาร่วมด้วยนะครับแล้วคุย
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการวางกฎกติกาอย่างไรบ้างครับ เพราะว่าผมเชื่อวงดนตรีเนี่ยไม่ ไม่ได้แค่คนเดียวแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ <chuckles> ครับ
<laughs> นะครับคือไม่ใช่แบบว่า โอ้ แม้เรามาโฟล์กซอง เรามาอะไรร้องไปด้วย แต่ว่าคำว่าวงเนี่ยหมายถึงว่าต้องมีหลาย ๆคน
หลายๆคน
นะครับ เราต้องมีการวางกฎกติกา วางเป้าหมายอะไรยังไงไว้บ้างครับ?
เอ่อ เป้าหมายก็คือ จะต้อง อ่า เล่นยังไงก็ได้ให้คนฟังมีความสุข
ครับ
ทีนี้เราก็มันจะเริ่มจาก คือในวงอะมันจะมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ก็กติกาก็คือรุ่นน้องจะต้องเคารพรุ่นพี่
อืม
นะครับ รุ่นพี่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง
อันนี้คือเป็น เขาเรียกว่า <chuckles> เป็น เป็นมาตรฐานเลย
เป็นคอนเซปต์ของวงเลยครับ
ไม่มีไอ้คำว่าเสมอภาค
อ่า ไม่ไม่
เท่าเทียมกัน ไม่ ไม่ ไม่ใช่ คือต้องแยกประเด็นออก
ใช่ครับ ต้องแยกประเด็นออกว่า
เออ
คือความเท่าเทียมกับ กับความที่เรามาก่อนมาหลังหรือพี่น้องเนี่ยมัน
ครับอืม
มันต้องแยกกันให้ออกนะครับ
อืมเพราะ เพราะไม่งั้นเนี่ยคืออยู่ร่วมกันไม่ได้แน่นอน
อยู่ไม่ได้ครับ <chuckles> ใช่ครับ
คือต่างคนต่างว่า เอ๊ะ เราก็เท่าเทียม นู่นก็เท่าเทียมเนี่ย
อะฮะ
ไปไม่ได้
ครับ
เออ
คือเช้ามาก็ต้องสวัสดีรุ่นพี่
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นวัฒนธรรมของคนไทยอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
อย่างผมเด็ก เด็กสวัสดีผมก็รับไหว้ น้องสวัสดีพี่ ทุกคนนะเป็นอย่างงี้ ในในวงผมเป็นอย่างงี้
ความจริงนะครับอาจารย์ตัวนี้เนี่ยอยากเสริมเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะโดนคุณแม่ผมเนี่ยดุมาก
ครับ
แล้วคุณแม่จะบอกว่าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าใครทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้นเนี่ยต้องสวัสดี
ใช่ครับ
ตอนเด็กๆเราก็คิดเหมือนกันว่าทำไมต้องสวัสดีแต่เมื่อเติบโตขึ้นมาเราได้เข้าใจเลยนะว่ามีเด็กคนนึงมาสวัสดีเราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบเอ็นดูเขาอะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบอยากจะช่วยเหลืออยากจะ
ครับ
ช่วยส่งเสริมเขา
ใช่ครับ
อันนี้มันก็เป็นคำตอบได้นะจริงๆมันก็เป็นการฝึกเด็กๆเขาแหละให้ว่าอันนี้ถือได้ว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันพอเติบโตขึ้นมาเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยทำเป็นนิสัยทำเป็นวิถีแล้วยกมือไหว้สวัสดีทักทายผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนฝูงก็ได้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่
มันทำให้ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นที่น่าเอ็นดู
ครับ ทุกวันนี้ผมมาโรงเรียนผมยังสวัสดีพ่อกับแม่เลย
อืม ครับเออ
ทุกวันเนี้ยครับ ออกจากบ้านนี่ผมก็ยังสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อันนี้คือหนึ่งเลยในในสิ่งที่เราต้องวางกฎกติกาเอาไว้กฎเกณฑ์เอาไว้ว่าจะต้องรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักพี่รู้จักน้องแต่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ เหมือน เหมือน เหมือนกับที่พิธีกรบอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเรารู้จักมีสัมมาคารวะ เราก็จะน่ารักเลยครับ
ครับ
โดยปริยายเลยผมบอกเด็กเสมอใช่ครับ
อืมมันน่ารักจริงๆนะ
เสมอเลยครับ ผมย้ำกับเด็กเสมอเลย
<chuckles> ครับ
แล้วไม่ใช่น่ารักเฉพาะผมคนเดียวนะ
ครับ
กับคุณครูทุกท่านเลยใช่ครับครับ
ทุกคนจริงๆ คือบางทีเนี่ยเราเห็นเลยคนนี้มาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเป็นเรื่องปกตินะ
<chuckles> ใช่ครับใช่
ของคนเราครับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ชอบขี้หน้ากันก็ได้แต่อยู่ดีๆเขาเดินมาสวัสดีครับคุณพี่ครับผมพอดีขอปรึกษามันทำให้เราแบบจิตใจมันอ่อนขึ้นมาทันที
ครับ อา ใช่ครับใช่
นะครับแล้วเด็กๆเขารู้สึกยังไงบ้างครับกับเรื่องของการวางกฎกติกาอะไรพวกนี้ฮะ
เขาโอเคครับ ก็คือจะมีประชาธิปไตย ก็คือว่าผมจะให้เขาออกกฎกันเองแต่ผมจะเป็นไกด์ให้ว่าอย่างงี้ดีไหมลูก
อืม ครับ
อย่างงี้ดีไหม ก็จะมีหัวหน้าวงนะครับ แล้วก็มีรองหัวหน้าวง แล้วก็เราจะแบ่งงานกัน อ่า เป็น เป็น เป็นงาน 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 อย่างเงี้ยครับดูแลกันซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็จะให้เขาออกกฎกันเอง อย่างงี้น้องทำได้ไหมสมมุติว่าทำผิดเนี่ยลงโทษ
อืม ครับ
สมมุติว่าลุกนั่งหรือว่าทำอะไร กี่ครั้ง อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
เขาก็จะแบบทำกันเองครับผม แต่ว่าต้องผ่านผมก่อนเหมือนกับเราคอยดูแลอย่างเงี้ยครับไม่
ครับ อืม
ไม่อยากจะให้เกิดกระทบกระทั่งกันเยอะในวง
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเอ่อคือก็ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยล่ะ
ใช่ครับ ใช่
คือทุกอย่างมีดาบสองคมนะฮะบางทีเนี่ยการที่ทำให้น้องๆเขาเนี่ยมีความเคารพรุ่นพี่แล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นพี่เนี่ยไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่รู้จักที่จะวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ทำนั้นดีหรือไม่ดีเนี่ย
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ
มันก็จะส่งผลกระทบต่อน้องๆก็ต้องมีคุณครูเนี่ยแหละ
เราเป็นโคชให้ครับ เราเป็นโคชดูแลครับ
เออ ต้องคอยส่งเสริมคอยคอยดูแลเขา
ใช่ ครับ
นะครับก็ทำให้เด็กๆนั้นเพราะว่า ดนตรีจริงๆเนี่ยครับคุณผู้ชมคือต้องมีวินัยมากๆต้องมีวินัยมากๆนะทั้งเรื่องของการฝึกซ้อม
วินัยเลยครับครับ ครับ
ทั้งเรื่องของการที่ต้องอยู่ร่วมกันกับคนหลายๆคนคืออย่างที่อาจารย์บอกไว้อาจารย์บอกว่าเล่นยังไงก็ได้ให้ประชาชนมีความสุขแต่มันไม่ใช่ว่าใครจะเล่นไป
ใช่ครับ <chuckles>
ทางใครทางมันก็ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่
เออครับแล้วงานเยอะไหมครับอาจารย์
เอ่อ ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ
ครับ
เพราะว่าจะมีทั้งงานของจังหวัด แล้วก็งานของต่างจังหวัดก็มีนะครับ บางทีก็ไปช่วยต่าง
ครับ
ต่างจังหวัดก็มีครับ
อืมครับแล้วการที่เราทำวงขึ้นมาเนี่ยฮะในในคุณธรรมเรื่องของการที่จะฝึกเด็กๆนะให้เขารู้จักวินัย
ครับ ครับ
รู้จักถึงความซื่อสัตย์สุจริตรู้จักเรื่องของการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเนี่ยครับแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณต่อสิ่งที่ดีงามด้วยเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขามีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างครับในทางที่ดี
ครับ ครับ เอ่อ แน่นอนครับ เมื่อสักเดือนที่แล้วมีไหว้ครู
ครับ อืม
ใช่ไหมครับหลังจากที่ทำพิธีเสร็จปุ๊บ
ครับ อืม
เด็กวิ่งกรูมาหาผมเลย
อ๋อ
<chuckles> มีทั้งผมผมผมนี่
มาขอบคุณ
เอา ผมน้ำตาซึมเลยนะผมว่า
เออ
คือผมไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขามากผมบอกเด็กเสมอว่า
ครับ
ลูกไม่ต้องมารักครูนะ แต่ให้ลูกรักวงของลูกรักพี่ๆน้องๆ
อืม อืม
อันนี้ไปถามเด็กได้เลยครับ ไม่มีการเตรียม คือถ้าใครไปถามผมจะสอนเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอไหว้ครูเสร็จปุ๊บ
ครับ
ทั้งดอกไม้ ทั้งเข้ามากราบ
อืม
นะครับ ผมก็ เออ
ก็เป็นความระลึกดี
ใช่ครับ
ระลึกในในบุญคุณ
ใช่ครับใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นคุณธรรมข้อหนึ่งความกตัญญูรู้คุณ
ความกตัญญูครับ
ต่อสิ่งที่ดีงามคือ
ใช่
เป็นคุณครู
ครับ
ก็คือให้ความรู้
ครับ
ให้ความรักนะครับแล้วก็ให้ให้การฟูมฟักขึ้นมาเกิดเป็นเกิดเป็นเขาเรียกว่าเกิดเป็นวงขึ้นมาได้ก็ถือว่ามีบุญคุณกับเด็กๆเขา
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับเรื่องการเรียนล่ะครับเด็กๆเขามีสมาธิมากยิ่งขึ้นไหมครับ
อ่า อันนี้เห็น เห็นได้ชัด
อืม
นะครับ เพราะ
ครับ
อย่างเด็กที่ เอ่อ บางคนก็ ก็มี ก็มีสมาธิสั้นอะนะแล้วก็บางคนมาเรียนมาเรียนกับผมก็ถามว่าแม่บอกว่าต้องให้กินยาไปไหม
ครับ พอเล่นดนตรี <chuckles> โอ้โฮ
ผมบอกไม่ต้องครับ
ครับ
มาเลย
อืม
ผม ผม ผมก็อยากลองนะแล้วก็ปรากฏว่า
ครับ
<tsk> ดนตรีนี่ช่วยได้จริงๆครับทำให้เด็กมีสมาธิขึ้น
อืมบำบัดได้
ประณีตขึ้นเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนขึ้น
อืม ครับ อืม
นะฮะ อันนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับ
ครับนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการฝึกฝนให้เขานั้นมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะครับกับเรื่องของการสร้างวงขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเรามองไปในอนาคตนี่ครับเพราะว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกเราบอกว่าบอกเด็กๆเขาว่าไม่ต้องรักครูแต่ให้รักวง
ครับ ครับ ครับ
นั่นหมายถึงว่าคุณต้องรักองค์กรของคุณเพราะว่าบุคคลเนี่ยวันหนึ่งก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงนั้นได้นานเท่าไหร่นะครับแต่แต่เรามองไปถึงอนาคตอย่างไรบ้างครับเพื่อสานต่อไปให้เด็กๆนั้นเขาเขาได้ประโยชน์จากความเป็นจิตอาสาของเราเนี่ยที่มอบให้กับเขา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็คือผมก็จะเน้นอย่างคุณธรรมที่พิธีกรบอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะก็คือเรื่องจิตสาธารณะเนี่ยผมบอกแล้วว่าเราทุกคนน่ะเรามีหน้าที่ที่จะให้สังคมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่ลูกทำได้ก็คือขอให้มองไปข้างหน้า
ครับ ครับ
ขอให้มองถึงประโยชน์ของส่วนรวมให้เยอะที่สุดฮะ
อืม
เพราะเราเกิดมาอย่างผมเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าตัวเองเนี่ย ถ้าจะทำอะไรให้มีเกิดเกิดประโยชน์สังคมได้นี่ผมก็จะทำให้ถึงที่สุดนะฮะ
ครับ อืม
ตราบจนตราบจนลมหายใจสุดท้ายก็ได้
อืม
นะครับก็คือตอนนี้อย่างผมเองก็ได้รับ ให้ไปสอนที่ในศูนย์ฝึก
ครับ
นะครับศูนย์ฝึกเด็กที่ ที่เขา
เด็กพิเศษหน่อยหรือเปล่าครับ หรือว่าอ๋อ
ไม่ฮะเด็กเด็กที่โดน
เด็กที่อาจจะมีปัญหา
อยู่ในอยู่ใน
มี มีคดีมีอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ครับมีปัญหาผมก็ ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้ไปแบ่งปันกับกับหน่วยงานนะครับ
อืม ครับ
หลายๆหน่วยงานแล้วก็แล้วก็ได้มีโอกาสได้พาเด็กๆเนี่ยในวงนะครับไปช่วยน้องๆ
ครับ
ก็จะเกิดเป็นการพี่สอนน้องอันนี้ก็คืออยู่ในวงเหมือนกัน
ครับนั้นให้
นะครับ
นั้นให้อาจารย์ย้ำเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเด็กจะดีได้เนี่ยผู้ใหญ่ต้องสั่งสอนให้เขาเป็นคนดี
ใช่ครับก็คือแน่นอนว่าถ้าผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีเด็กๆจะดีตามแน่นอนนะครับเหมือนที่คุณหมอบอกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับผมเชื่ออย่างนั้นฮะ
ครับ เออ
ภาพภาพที่เด็กเห็นสวยงามยังไงเด็กก็จะเป็นอย่างนั้นฮะ
ครับ
ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าต้นแบบ ถ้าเกิดว่าต้นแบบดี ต้นแบบทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ว่าต้นแบบนั้นมาสั่งอย่างเดียวนะครับ ว่าจะต้องทำแบบนู้นทำแบบนี้ แต่ตัวเองไม่ทำ แบบนี้เนี่ยไม่มีใครเขาศรัทธา แล้วก็ไม่มีใครเขาจะนำในสิ่งที่ต้นแบบนั้นบอกเอาไว้ให้เขาไปฝึกฝนครับ เราเห็นเลยนะครับว่าคุณธรรมในหลักข้อของความซื่อสัตย์สุจริต การเป็นคนที่มีความเป็นจิตอาสา การเป็นคนที่มีวินัย แล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณนั้นทำให้เขานั้นสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็สามารถที่จะบรรเลงเพลงได้ไพเราะครับ ได้ประสบความสำเร็จ ได้รับการชื่นชมนะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่งที่อาจารย์นั้นมอบให้กับเด็กๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงหน้าครับ ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
ช่วยเหลือประชาชน
อันไหนเป็นมีข้อติดขัดในเชิงระเบียบ
ปฏิรูประบบราชการให้ประชาชนพึงพอใจ
ด้วยกลไกรัฐสภา
กรรมาธิการเราเองเนี่ยได้ลงในพื้นที่
การบูรณาการให้เกิดองค์รวมและมีเป้าหมายอันหนึ่งเนี่ยจะทำให้การช่วยเหลือจากภาครัฐไปได้ครบทุกกลุ่ม
กับภารกิจการทำงานของคณะกรรมาธิการในรายการบทบาทกรรมาธิการทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คุณผู้ชมครับในระบบสังคมของประเทศนะครับเรามีกฎหมายครับในการที่จะควบคุมความประพฤติต่างๆครับแล้วก็ทำให้ผู้คนที่อยู่ร่วมกันอย่างมากมายในสังคมไทยนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขไม่ทำผิดต่อกฎหมายไม่ละเมิดล่วงเกินต่อผู้อื่นได้ครับแต่เรามองไปที่องค์กรก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมองค์กรต่างๆครับที่เขามีการปลูกฝังให้บุคลากรภายในองค์กรนั้นมีคุณธรรมก็จะสามารถเชื่อมโยงครับนอกเหนือจากเรื่องของการทำงานภายในองค์กรได้ดีมีคุณธรรมมีหลักธรรมาภิบาลแล้วเมื่อออกสู่สังคมภายนอกครับเขาก็จะนำวิถีวัฒนธรรมองค์กรที่มีคุณธรรมนั้นไปกลับไปใช้ไม่ว่าจะภายในครอบครัวของตัวเองหรือว่าชุมชนหรือว่าสังคมรอบข้างของเขาเองนะครับนี่ถือได้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นจึงได้มีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนครับให้องค์กรต่างๆนั้นได้รับการรับรองนะครับให้เป็นองค์กรคุณธรรมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นไปติดตามชมครับ
ระฆังสติก็คือเสียงนะฮะเสียงระฆังซึ่งเรามาใช้ในการเตือนสติเราทำให้เรารู้ตัวนะเช่นเวลาเราโกรธหรือเปล่านะฮะหงุดหงิดหัวเสียอยู่หรือเปล่านะครับไม่ว่าการประชุมหรือการทำงานเนี่ยระฆังสตินี้มันก็จะช่วยทำให้ควบคุมอารมณ์ได้แล้วการทำงานเนี่ยมันก็จะราบเรียบขึ้นนะครับทุกคนก็ก็จะไม่ได้มีประเด็นปัญหากันนะครับ ไทยโคโคนัทเนี่ยนะครับก็เกิดจากเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปทำงานโรงงานมานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มมาสร้างโรงงานเองนะครับแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเราก็นะฮะสามารถที่จะผลิตกะทิน้ำมะพร้าวเนี่ยนะเราส่งออกไป เก้าสิบ ประเทศนะครับแล้วก็ขายขายในประเทศเราด้วยนะครับจริงๆแล้วในการทำธุรกิจเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายส่วนนะนะครับ แต่ที่ผมเน้นที่สำคัญก็คือส่วนที่เป็นพนักงาน แล้วก็ผู้มีส่วนร่วมนะฮะเช่นเช่นอาจจะเป็นซัพพลายเออร์เราลูกค้าเรานะครับซึ่งอันนี้เราเน้นว่าทุกคนเนี่ยจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับการการที่ทำให้เขามีความสุขเนี่ยก็คือการไม่ไม่ได้เอาเปรียบกันช่วยเหลือกันนะฮะทำงานเป็นทีมนะครับเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้มันทำให้บริษัทเนี่ยสามารถเจริญเติบโตมาตลอดนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ เขามีส่วนร่วมนะฮะในการบริหารจัดการ ทำธุรกิจอย่างไรนะฮะให้มีความสุขนะครับจริงๆเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ยหรือแม้แต่เราทำงานเนี่ยสังเกตว่าเราจะรู้สึกว่า อืมมันมันมีปัญหาเนาะมันต้องดิ้นรนมันต้องต่อสู้เพราะงั้นเนี่ยความสุขเนี่ยนะครับมันก็เลยหากันไม่ค่อยได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหานะครับหรือภาวะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของมันนะครับถ้าเราทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะเข้าใจธรรมชาติของการทำธุรกิจของการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับเขาก็จะหาความสุขรอบๆตัวง่ายๆได้เลยครับมันก็เหมือนว่ามันมี passion หรือแรงบันดาลใจก็ได้ อันนี้ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยในการทำงานให้มีความสุขครับ
บริษัทไทยโคโคนัทอะค่ะก็ฝึกให้พนักงานนะคะมีการพัฒนาด้าน soft skill ในการที่ให้พนักงานเข้าใจโลกทัศน์ของตัวเอง มันเป็นการฝึกให้ทุกคนรู้ว่าทำไมเราถึงมีพฤติกรรม มีความคิดหรือมีการแสดงออกแบบนี้ค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ฝึกให้พนักงานเข้าใจโลกทัศน์ของผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเขาคุยกันนะคะเขาก็ไม่มีลักษณะที่ต้องเผชิญหน้ากัน แต่เป็นลักษณะที่ทำงานร่วมกันแบบที่ช่วยเหลือกันนะคะ ก็เห็นได้จากสีหน้าความยิ้มแย้มค่ะ ปัจจุบันนะคะบริษัทเราก็มีการโตแบบก้าวกระโดดนะคะ เราโตขึ้น สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไม่ได้ขับเคลื่อนจากส่วนบนอย่างเดียว แต่มันเป็นการร่วมมือร่วมใจของพนักงานทุกระดับอะค่ะ พอเขาเห็นว่า ผลประกอบการที่ดีมันก็ทำให้เขามีความสุข แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วย
ของโรงงานเรานะคะ ทางผู้บริหารนะคะ มีนโยบายนะคะ ส่งเสริมให้กับพนักงานของเราค่ะ ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการเต้นแอโรบิกแล้วก็กิจกรรมกีฬาสีของโรงงานด้วยค่ะทำให้พนักงานนะคะ มีความคุ้นเคยแล้วก็ทำงานกันได้ง่ายขึ้นค่ะ
กิจกรรมที่ชอบที่สุดก็คือ Ultimate Life ค่ะ เพราะว่าทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้คนรอบข้างอ่ะมองเราในด้านที่ดีขึ้น แล้วเราก็สามารถที่อยู่กับลูกน้องได้ มีสติด้านการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตทั้งในครอบครัวแล้วก็ในโรงงานค่ะ
กิจกรรมที่ชอบก็จะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะก็เริ่มต้นมาจากผู้บริหารนะคะก็สนับสนุนเรื่องเงินทุนนะคะจนปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราอะค่ะสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะคะและพนักงานก็สามารถออมเงินกับสหกรณ์ได้อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็สามารถกู้ยืมได้นะคะในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะคะแล้วก็เราก็ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับการวางแผนการเงินในระยะยาวก็เราจะได้สามารถใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับในส่วนของพนักงานของบริษัทไทยโคโคนัทนะครับพนักงานเนี่ยมีน้ำใจ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นงานกฐินของวัดต่างๆที่อยู่ในตำบลเนี่ย พนักงานในนามของบริษัทไทยโคโคนัทเนี่ยก็จะออกไปช่วยกันจัดสถานที่ตัวแทนของตำบลหนองนาต้องขอขอบพระคุณนะครับบริษัทไทยโคโคนัทผู้บริหารและก็พนักงานทุกท่านที่มีน้ำใจแล้วก็ดูแลให้การสนับสนุนพี่น้องชาวตำบลแล้วก็กิจกรรมต่างๆในตำบลหนองนามาด้วยดีครับ
เราก็มีปรัชญานะครับในการดำเนินธุรกิจนะครับก็คือเรามุ่งมั่นความยั่งยืนและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะฮะเราก็เจริญเติบโตไปด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพนักงานเจ้าของซัพพลายเออร์หรือลูกค้าก็มีความสุขไปด้วย นะครับอันนี้คือปรัชญาของเราครับ
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับขององค์กรคุณธรรมครับซึ่งมีผู้คนมากมายนะครับมีบุคลากรมากมายครับต่างคนต่างความคิดอยู่ร่วมกันทำงานนอกเหนือจากเรื่องของการทำตามหน้าที่ของตัวเองแล้วยังจะต้องมีการสานสัมพันธ์ครับเพื่อให้งานต่างๆนั้นสามารถจะเชื่อมโยงกันแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำงานได้ครับสุดท้ายครับนอกเหนือจากเรื่องของบุคลากรนั้นประสบความสำเร็จในการทำอาชีพในการทำตามหน้าที่ของตัวเองไปแล้วเนี่ยก็ทำให้องค์กรทำให้บริษัทนั้นประสบความสำเร็จต่อการขับเคลื่อนธุรกิจได้ครับและสุดท้ายในวิถีวัฒนธรรมขององค์กรคุณธรรมแบบนี้ก็จะมีการกระจายออกไปสู่สังคมภายนอกด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างดีๆนะครับที่มีอยู่อีกมากมายครับในแอปพลิเคชันนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับที่ทางศูนย์นั้นได้มีการรวบรวมครับไม่ว่าจะเป็นหลักวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทความต่างๆครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการถอดรหัสคุณธรรมนะครับจากชุมชนต่างๆเขาอยู่ร่วมกันได้อย่างไรอย่างมีความสุขในบางพื้นที่มีปัญหาร่วมกันแก้ไขปัญหาเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนได้กับชุมชนต่างๆครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับดาวน์โหลดง่ายๆนะครับที่แอปพลิเคชันนี้ฮะลองเข้าไปดูกันนะครับก็จะเจอเรื่องราวอย่างมากมายครับแล้วก็ไม่แน่นะครับหากเรามีปัญหาอะไรอยู่ภายในองค์กรภายในครอบครัวหรือว่าภายในตัวเราเองเราอาจจะได้แนวคิดดีๆครับจากการถอดรหัสคุณธรรมที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นรวบรวมไว้ในแอปพลิเคชันนี้นำมาใช้แก้ปัญหากับชีวิตของตัวเราเองได้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ